ถ้าเอาตามหลัก ไสยศาสตร์ตามความเชื่อพ่อผมอาจารย์แหม่มปู่ใหญ่ ท่านเสียชีวิตสี่สิบสามปี นะ พ่อเสียชีวิตสี่สิบสาม พี่น้อย ผู้พาสร้างสำนักของเราเสียชีวิตสี่สิบหกปี นะครับมีคนมาทักขอเป็นเพื่อนของปลอมครับ คือเวลาเราให้หวยเข้ามันก็จะแพ้ตัวเองอย่างนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้อาจารย์ก็มีอาการ เจ็บท้อง เจ็บบ่อยโดยเฉพาะฝั่งขวาแถวใต้สะดือนะครับ น้ำหนักก็ลดแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้ลดเยอะน้ำหนัก ลด คือเตะบอลไปเตะบอลนะน้ำหนักก็ลงแค่หนึ่งถึงสองโลแต่ว่า ร่างกายมันผอมลงคนก็ทักเยอะว่าเออผอมทีเนี้ยมันก็ทำให้อาจารย์เอาเริ่มจิตตกแล้วอันเนี้ยก็ คุณหมอเลยจะส่องกล้องอาจารย์ก็เลยไม่อยากส่องแต่คุณหมอก็เลยให้ที่ตรวจ มาพอที่ตรวจมันขึ้นอย่างนี้ก็ต้องไปส่องนะครับ นะ ไม่ได้อยากร้องไห้เพราะไปตรวจสุขภาพแต่ร้องไห้เพราะว่าเพจมันมาโดนแบนแล้วก็ คือต้องบอกเลยว่าเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยผมป่วยใจแค่ไหนจิตใจผมย่ำแย่แค่ไหนผมก็ต้องมาทำหน้าที่ หน้าที่ของผมในที่นี้ก็คือไลฟ์สด ถ้าเป็นคนอื่น เขาไม่สบายเขาป่วยใจป่วยกายเขาไม่มานั่งไลฟ์สดแต่ผมเป็นห่วงลูกศิษย์ เป็นห่วง เอฟ ซี ก็เลยอยากให้เข้าใจว่าเวลาดูไลฟ์สดอย่าเพิ่งเร่งกัน นะอาจารย์จะให้หวยอยู่คิดถึงครับอาจารย์หรอกครับอาจารย์จะให้หวยอยู่ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครทักมาแล้วผมไม่ค่อยได้ตอบ คือผมใจไม่ดีนะครับ จะขอบคุณทุกกำลังใจนะ เห็นหลายคนไปถามนะครับไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าเป็นแค่นี้แหละก็ส่องวันที่สิบแปด เดี๋ยววันนี้เซ็นใบยืนยันนะครับสิบเจ็ด เจอกันที่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับก็ ลูกศิษย์ก็เยอะนะอยู่ที่นั่นคุณหมอคุณพยาบาลก็เป็น เอฟ ซี กันทั้งนั้นนะครับอืม สวัสดีอาจารย์ต้นกล้าเลยครับ นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ ขนาดไลฟ์สดเพจสำรอง คนก็ดูเราตั้ง เก้าพัน นะขอบพระคุณมากนะครับ เพจจริงเราโดนแบนเราไลฟ์เพจสำรองคนดูเราต้อง เก้าพัน กว่า เพจจริงงวดที่แล้วคนดูเรา สองหมื่นห้าพัน งวดนี้ เก้าพัน ก็ถือว่า ครึ่งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปเลขชุดนี้เชื่อว่าหลายคนได้ไปแล้วแล้วก็ชุดเต็มแล้วก็จะเลขธูปออมสินไม่น่าจะมีนะครับ ชุดนี้เห็นกันหลายคนแล้วแหละ อยู่กาฬสินธุ์นะครับอาจารย์ไม่ได้ไปหาหมอที่กทมเด้ออาจารย์อยู่กาฬสินธุ์ใครจะไปเยี่ยมก็หลังอาจารย์ส่องกล้องเสร็จค่อยไปเยี่ยมเด้อเพราะว่า วันที่ไปแอดมิดนะมันต้องกินยาถ่ายนะครับมันต้องถ่ายทั้งวันอย่าเพิ่งไปเยี่ยมนะขี่บ่ออกเด้เออ นะครับ แคปชุดนี้นะครับก็จะไปเยี่ยมก็นู่นแหละวันส่องกล้องเสร็จค่อยมานะครับแต่ว่าวันที่กินยาถ่ายอยู่อย่าไปเยี่ยมเด้อเพราะว่าหมอให้กินยาระบายลูกศิษย์นั่งอยู่หน้าห้องน้ำท่านอาจารย์สิบ่กล้าเข้าเด้เอออยากอายนะครับอยากอายเด้อ นะครับ โลเป็นหยังดอกเนาะเออ อ่ะรัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดอาจารย์ชอบเจ็ดสี่ สี่เก้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เม็ดเดียวแถมเก้าหกไปด้วยนะเจ็ดเก้ากับเก้าหกชอบมากนะครับ สามตัวชอบเจ็ดเก้าสี่กับเจ็ดหกสี่นะครับชุดนี้ก็คงเห็นกันแล้วแคปไว้นะครับ หนึ่งหมื่น คนโอ้โหเพจสำรองคนดู หนึ่งหมื่น คน เป็นบุญมากครับอ่ะแคปไว้ให้หน่อยลูกศิษย์ ใครที่ดูอยู่แคปไว้ให้อาจารย์หน่อยว่าทำไมเพจสำรองคนดูเยอะขนาดนี้นะครับ อาจารย์น้องคำแคปไว้หน่อยครับ คนดูต้องหมื่นหนึ่งนะแคปให้อาจารย์หน่อย อ่ะทุกคนแคปไว้ให้หน่อยนะครับอ่ะแคปหรือยัง ที่ชอบเจ็ดห้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นชุดที่อาจารย์ปล่อยไปหลายวันแล้วก็ งวดนั้นก็เข้าไปที่หกศูนย์ห้า นะครับ งวดก่อนเข้าแค่วิ่งห้านะ ก็ขอให้ไม่เป็นอะไรครับแต่ว่าเชื่อไหมนั่งไลฟ์สดอยู่นี่มีอาการเจ็บเจ็บท้องนะ แล้วทำ เนี่ยอ่ะชุดเต็มครับ
เฮ้ยผมแคปไปลง คันเท่าขันผมแคปรูปนี้ไปลงมันมาสั่งไว้
อาจารย์อย่าคิดไปก่อนคิดไปไกลแล้วนะครับ อ่านเนี่ยจ้านะครับ บางบางคนอ่านในใจเลยครับเนี่ยอ่าน
เออมันหลายหลายอะไรทุกคนครับ
คอมเมนต์ว่ามันเป็นพันหรอวะนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นครับเห็น
ดีมากเลยตั้ง เดี๋ยวเลย
อ่ะเลขทูบครับ เดี๋ยวจะจีค้างซื้อครับ อ่ะ ระบายบ้างขอบคุณนะพี่ทันชนกขอบคุณนะ พี่บูระวังมันบล็อกพี่บูนะพี่บู เวลาแคปก๊อปคำก็เปลี่ยนเปลี่ยนคำด้วยแต่มันบล็อก อืมขอบคุณพี่บุญศรีมีใครเป็นหมอไหมครับในนี่เห็นเป็นหมอหลายคนเลย
น้ำมะพร้าวสด
เนาะพี่น้ำแข็งบอกนะครับเนี่ยอ่า เอาเลขธูปเห็นป่ะนี่อ่ะขอพูดเรื่องเลขธูป
อุ้ยเดี๋ยวแคปก่อน
รักนะอย่าคิดมากนะครับ เลขธูปมีเจ็ดสามเก้านะครับเราซื้ออีกตัวหนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้าเซอร์ไพรส์ไหม ตัวนี้เซอร์ไพรส์ไหม ตรงกับอะไร ตรงกับอะไรเจ็ดเก้าตรงกับอะไร ตรงกับอะไร ตรงกับเม็ดเดียว อ่าเลขธูปเจ็ดเก้าตรงกับเม็ดเดียว อ่า อ่าเผื่อใครจะไปนอนนะครับอาจารย์แคปให้แล้วเดี๋ยวอาจารย์พาขอขมากรรมแล้วก็ ใครที่ยังไม่นอนก็ขอคุยด้วยสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปนอนนะครับเนาะ ได้คุยแล้วสบายขอบคุณนะที่เข้าใจนะครับบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยทุเรศนะแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ อันนี้เราคุยกันแบบครอบครัวนะเออ เก็บทองเลยครับว่า เก็บน้ำใส่ไปในกู อ่ะ นะครับเลขธูปก็เจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้านะครับ ตรงเน้นๆเลยเจ็ดเก้าเพราะว่ามันชนกับเลขชุดนะครับ ยายเป็นอาการเดียวกันเลยค่ะอ่าคุณยายเป็น เป็นโรคอะไรหรือครับพิมพ์ใหม่หน่อย แม่ยายเป็นริดสีดวงอ๋อ ใช่พูดก็หายจริงๆอาจารย์เป็นโรคแพนิคด้วยนะทุกคนต้องเข้าใจด้วยอ่ะแคปแล้วเนาะเลขธูปอ่ะเดี๋ยวจะพาขอขมากรรมใครอยากถูกหวยก็ขอขมากรรมอันนี้เพจสำรองคนดูเยอะก็แต่ว่าเพจจริงกว่าจะกลับมาใช้ได้ประมาณ หกเดือนถึงหนึ่งปี
เป็นอย่างครับ
อันตอนแรกอันเครียดอันจ้องกล้องเศร้าแล้วตื่นมามาเจอนี่เมื่อเลย